สวัสดีค่ะ นารีขี่ม้าขาวพยากรณ์ค่ะ วันนี้เรามาฟังคลิป Random กันนะคะ หัวข้อวันนี้คือจักรวาลมอบโชคใหญ่ส่งท้ายปี 2568 นะคะ มาจักรวาลมอบโชคใหญ่ส่งท้ายปี 2568 ไพ่เป็นการดูแบบทั่วๆไปไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง มีไว้สำหรับทุกๆคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้และได้รับพลังงานบวกตามคลิปนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์ค่ะ กดกระดิ่งกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ จักรวาลมอบโชคใหญ่ส่งท้ายปี 2568 จะสิ้นปีแล้ว เดือนหน้านี้ก็จะสิ้นปีแล้ว มีอะไรดีๆให้กับเราบ้าง ปาฏิหาริย์เอ่ยโชคใหญ่เอ่ย มันควรจะมีถึงเราเนาะหนึ่งไม้เท้า การได้เริ่มชีวิตใหม่ เริ่มกิจการใหม่ เริ่มสิ่งใหม่ๆนะคะ ปกติหนึ่งไม้เท้านี้แสดงว่าเราได้ผ่านจุดที่ มันแย่ที่สุด หรือเราได้ค้นพบ ตัวตนของตัวเอง ได้ค้นพบจิตวิญญาณของตนเอง ได้เริ่มชีวิตใหม่ เริ่มอาชีพใหม่ เริ่มที่อยู่ใหม่ ได้เขาเรียกว่าไงอะ เริ่มมีกำลังใจอะเริ่มมี passion มีไอเดีย มีสปิริตในตัวเองขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งอะมีไฟลุกโชนในตัวเองอะค่ะ จิตเรามีความกระตือรือร้นชีวิตเราก็ได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆเนาะเปิดหน้าไพ่มาสุดยอดเลย คุณได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่ดีนะคะ สองเหรียญ The Strength อะไรที่คุณเคยผ่านพ้นไปอะไรที่คุณเคยสูญเสียไปเนี่ยคุณจะได้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งบางครั้งนะอาชีพเก่าๆที่คุณเคยทำอาจจะนำกลับมาใช้ใหม่อะ ปรับใหม่ธุรกิจเก่าๆที่คุณเคยทำอาจจะนำกลับมา ปรับโฉมใหม่ปรับแพ็กเกจใหม่ปรับวิธีการใหม่จนนำไปสู่ธุรกิจที่มันสามารถที่จะ มั่นคงและรุ่งเรืองให้กับคุณได้นะ The Wheel of Fortune สุดยอดมาเลยนะจักรวาลมอบโชคใหญ่จริงๆ The Wheel of Fortune คือกงล้อแห่งโชคชะตากงล้อแห่งโชคลาภที่จะหมุนวนมาหาคุณนะคะ อย่างที่บอกนะว่าเป็นการเริ่มต้นโชคใหญ่ที่คุณจะได้มาละกันอสังหาคุณจะได้มาคุณอาจจะได้ มรดกทรัพย์สินแปลนงาม ได้สร้างบ้านหลังใหญ่บางคนอาจจะอยู่ถึงคฤหาสน์บางคนอาจจะอยู่ในรั้ววังนะในต่างประเทศหรือในประเทศไทยก็ได้นะคะคือการพลิกฐานะพลิกชีวิตของตัวคุณเองใหม่นะคะเขาเรียกว่าปรับรูปแบบชีวิตใหม่ปรับพื้นฐานชีวิตใหม่ปรับชะตาใหม่ปรับอะไรใหม่ๆจากพลังภายในของคุณมุ่งสู่การปรับชีวิตใหม่เวลาเรามีพลังจิตที่ดีนะ เราจะดึงดูดมวลพลังที่เป็นด้านบวกเข้าสู่ตัวเราเอง เข้าสู่รอบๆตัวเราอะพอมวลพลังบวกที่มันสู่รอบๆตัวเรามันจะไปดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆโชคต่างๆนะเข้ามาหาเราคุณสังเกตนะคนชั่วๆคนจิตไม่ดีอะจะไปดึงดูดคนที่จิตไม่ดีเข้าหากันเพราะฉะนั้นคนชั่วเขาก็จะคบกับคนชั่วคนพาลก็จะอยู่กับคนพาลคนมีศีลนะเขาก็จะดึงดูดแต่คนดีๆพลังงานดีๆเข้าหาตัวเองเจอคนดีๆให้คำแนะนำให้คำชี้แนะคนดีๆเขาก็จะไปอยู่กับคนมีศีลสูงเหมือนกันอันนี้คือกฎของพลังงานมวลพลังงานที่สร้างจากภายในแล้วมันดึงดูดสิ่งดีๆโชคลาภภายนอกเข้ามาหาคุณอ่ะเห็นไหมมันเกิดจากตัวคุณเองทั้งนั้นเลยจิตของตัวคุณเองทั้งนั้นเลยเนาะ หลายๆคนนะมีเกณฑ์จะได้อสังหาชิ้นงามหรือจะได้ขายอสังหาชิ้นหรูก็ได้นะคะทำให้ปลดหนี้ปลดสินได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ทำให้การเงินไม่ต้องติดติดขัดขัดไม่ต้องมาแบบว่า ทำงานจนตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตอีกแล้วอะค่ะนะมีเกณฑ์จะได้คฤหาสน์หรูพูลวิลล่าก็แล้วแต่นะใครทำงานเกี่ยวกับพวกอสังหาค้าขายที่ดินคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ได้ขายอสังหาด้วยได้เงินได้ทองได้โชคไม่คาดฝันนะ The Wheel of Fortune ในบางครั้งอาจจะเป็นทรัพย์สมบัติพวกโภคทรัพย์แก้วแหวนเงินทองต่างๆสมบัติที่มีค่าต่างๆได้ด้วยรวมไปถึงอำนาจยศศักดิ์ที่คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้มาด้วยนะคะ เขาเรียกว่าวาสนาถึงเวลา จะส่งมาหาคุณแล้ววาสนาเก่าคุณบารมีเก่าคุณอาจจะหมายถึงภพภูมิเดิมของคุณนะเดิมคุณอาจจะเป็นพญานาคีพญานาคาเป็นมหาเทพเป็นอะไรก็แล้วแต่นะเป็นผู้สูงศักดิ์เบื้องบนก็แล้วแต่คุณลงมาคุณอาจจะไม่ได้พกอะไรลงมาเลยมาแต่ตัวกับหัวใจอะไรเงี้ยคิดว่าโลกมนุษย์มันจะแบบโหอยู่สุขสบายเหมือนภพภูมิเก่าของคุณเนาะมีบริวารท่ารับใช้เงินทองเปล่าเปล่าภพมนุษย์เนี่ย มาแต่ตัว ก็ดิ้นรนแต่ตัวไง เป็นอย่างนี้เหมือนกันทุกคน แต่สมบัติเก่าของคุณที่คุณได้สั่งสมมา มันถึงเวลาที่เรียกว่ากรรมหมดกรรมมันหมดบททดสอบมันหมด บุญบารมีเกื้อหนุนนำให้เบื้องบนน่ะเขาส่งสิ่งเหล่านี้กลับมาหาคุณไงดังนั้นโชคลาภอะไรที่เป็นของคุณจะวนมาหาคุณ ทรัพย์สมบัติที่ดินอสังหาโภคทรัพย์ต่างๆที่เป็นของคุณก็จะวนกลับมาหาคุณ ฐานะยศถาบรรดาศักดิ์แต่เดิมคุณ อยู่บนสวรรค์เป็นเจ้าหญิงลงมามนุษย์เป็นรากหญ้าวันหนึ่งคุณก็จะได้กลับมาเป็นมาดามเป็นเจ้าหญิงเป็นผู้สูงศักดิ์เขาเรียกว่าวาสนามันถึงจุดที่จะวนกลับมาให้กับคุณแล้วเพราะคุณได้ผ่านบททดสอบแล้วนะคะ เป็นการเหมือนกับชีวิตเริ่มนับหนึ่งใหม่นับหนึ่งแบบว่าเคลียร์จบพลังงานเก่าๆอ่ะ บททดสอบอันหนักหน่วงไปนะคะเนาะ ถือว่าเป็นพลังงานจักรวาลที่มอบให้คุณส่งท้ายปีได้สุดยอดมากๆเลยนะ เตรียมตัวเปิดรับทรัพย์เขาเรียกว่าประตูแห่งทรัพย์ประตูแห่งวาสนาอำนาจบารมีได้เปิดมาหาคุณนะคะคนเราก็ต้องรอรับสิ่งเหล่านี้เนาะ สามไม้เท้าหลายๆคนน่ะอาจจะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นธุรกิจใหม่ๆอย่างที่บอกว่าหนึ่งไม้เท้าคุณจะได้จับธุรกิจใหม่หรืออาจจะมีหุ้นส่วน หุ้นส่วนเข้ามา หรืออาจจะมีข้าทาสบริวารเข้ามาเกื้อหนุนนำคุณก็ได้นะคะถ้าคุณอยากจะไปเรียนอยากไปศึกษาคอร์สมาทำกิจการอะไรของคุณเนี่ยทำได้เลยนะคะแต่แม่หมอว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ไปร่วมงานกับ องค์กรที่มันใหญ่ๆอะค่ะองค์กรที่มันใหญ่ๆธุรกิจอะไรที่มันใหญ่ๆแล้วมันสร้างมูลค่าการเงินการทองให้กับคุณได้อย่างมากมากเลยนะคะหรือคุณอาจจะไปร่วมอยู่กับ กลุ่มคนที่เป็นชนชั้นสูงชนชั้นระดับบิ๊กชนชั้นใหญ่ๆชนชั้นที่มีอำนาจคุณอาจจะได้ไปไอ้ปองดองไปเครือญาติกับเขาก็ได้นะคะหรือไปเป็นมิตรสหายหรือไปเป็นหุ้นส่วนกับเขาได้นำพาสู่โชคใหญ่มาหาคุณได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ8ดาบนะ The Empress แน่นอนที่สุดเห็นไหม คุณจะได้หลุดพ้นจากสภาวะที่มัน อึดอัดอยู่ตอนเนี้ย ที่ผ่านมา จากค่อนชีวิตก็แล้วแต่ของคุณคุณอาจอยู่ในสภาวะที่มันอึดอัดที่มันอึมครึมที่มันไปไหนไม่ได้เนี่ยที่มันติดแงกเนี่ยจะมันติดแงกอาจจะเป็นเพราะวาสนาคุณยังไม่ถึงจุดหรืออาจจะเป็นเพราะว่าบททดสอบคุณยังไม่จบนะเราอย่าไปมองว่ามันเป็นวิบากกรรมที่หนักหน่วงเรามองว่ามันเป็นบททดสอบในชีวิตให้คุณได้เรียนรู้ให้คุณได้ปล่อยละวางแต่ หลังจากเนี้ย หลังจากส่งท้ายปี68เนี่ย จักรวาลจะมอบยศถาบรรดาศักดิ์ให้กับคุณเห็นไหม The Empress มาเนี่ยหมายถึงผู้สูงศักดิ์ระดับสูงนะเจ้าหญิงก็ดีองค์หญิงก็ดีท่านผู้หญิงก็ดี หม่อมราชวงศ์ก็ดีผู้สูงศักดิ์อ่ะคุณจะได้เลื่อนยศ ถาบรรดาศักดิ์ไปในระดับสูงๆเนี่ยอาจจะอยู่ในรั้ววังไม่ว่าจะในประเทศไทยหรือต่างประเทศก็ได้นะอาจจะเป็นองค์หญิงประเทศจีนองค์หญิงประเทศอื่นหรืออาจจะเป็นเจ้าหญิงประเทศอื่นๆนะคะตอนนี้ประเทศไหนมีกษัตริย์อยู่บ้าง ก็คุณก็ไปนับดูนะบางคนก็อาจจะได้เป็นลักษณะจะเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายได้หมดคุณอาจจะไปเจอเจ้าหญิงอ่ะได้ไปครองคู่ได้ไปปองดองได้เป็นเครือญาติกับเจ้าหญิงต่างประเทศอย่างเงี้ยคุณก็มั่งคั่งร่ำรวยแล้ว ตัวคุณเองนะคะมีเกณฑ์ที่จะได้ขยับยศศักดิ์สูงนะคะและอาจจะได้ไปอยู่ในเนี่ยอย่างที่บอกอะอยู่ในพวกคฤหาสน์หรูเป็นมาดาม เป็นเจ้าสัว อยู่ในพระราชวังก็แล้วแต่นะคะอยู่ในอะไรที่มันหรูๆหรูๆอะใหญ่ๆโตๆอะค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ได้สร้างคฤหาสน์หลังงามด้วยนะ อันนี้ โชคของใครไม่รู้แต่อาจจะมีหลายๆคนหรือทุกคนที่มาฟังคลิปนี้อาจจะมีเกณฑ์ได้รับตามนี้หมดก็ได้นะคะ10 เหรียญโอ้โหสุดยอดเลยอะ คุณจะมีพร้อมทุกอย่างจักรวาลจะมอบให้คุณทุกอย่างยศถาบรรดาศักดิ์อะไรที่คุณเคยเสียไปคุณจะได้กลับคืนมาความมั่งคั่งร่ำรวยที่คุณเคยเสียไปคุณจะได้กลับคืนมาคุณจะมีอสังหาเครือญาติบริวารท่ารับใช้มีบ้านพร้อมที่ดินที่มันใหญ่ๆอ่ะเยอะๆเนื้อที่เยอะๆมีทุกอย่างพร้อม จัดเต็มให้คุณเลยนะคะกิจการหลายๆคนอาจจะมีกิจการกงสีกิจการส่วนตัวที่มั่งคั่งที่ร่ำรวยนะมันมาจากวาสนาของคุณเองแต่ก่อนหน้านั้นคุณจะต้องมีเกณฑ์สูญเสียทรัพย์ก่อนนะคะก่อนที่คุณจะได้โชคใหญ่มาคุณจะต้องเป็นผู้ที่เคยสูญเสียทรัพย์สิน สูญเสียโภคทรัพย์มีบ้านก็ขายบ้านอย่างเงี้ยมีเงินก็โดนมิจฉาชีพอย่างเงี้ย คุณจะต้องเจอสิ่งเหล่านั้นมาก่อนนะอันนี้เขาต้องบอกพื้นดวงคุณด้วยเนาะถ้าพื้นดวงคุณตรงตามเนี้ยคุณก็มีเกณฑ์ที่จะเข้ากับคลิปเนี้ยมีเกณฑ์ที่จะได้ตามคลิปนี้เลยนะคะ The Chariot The Chariot คุณอาจจะมีเกณฑ์ King of Wands คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้ไปทำงานร่วมกับคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนหรือคุณอาจจะได้คู่ครองนะคะ คู่ครองที่เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนที่มันมียศถาบรรดาศักดิ์ เนาะหรือคู่ของคุณคือเป็นคนมีฐานะแหละค่ะร่ำรวยมียศถาบรรดาศักดิ์แล้วเปลี่ยนชะตาของคุณนะให้เป็นเจ้าสัวให้เป็นคุณนายอ่ะ ให้เป็นคุณหญิงก็แล้วแต่นะคะได้หมดนะคุณมีเกณฑ์จะได้ตรงนี้ แต่ชะตาของคุณจะต้องเดินทางตลอดเนาะจะต้องเดินทางไปต่างประเทศตลอดคุณมีเกณฑ์จะต้องได้ทำงานเกี่ยวกับการต่างประเทศด้วยนะคะการทำงานของคุณจะนำมาซึ่งเงินก้อนโชคมหาศาลให้กับคุณนะดูจักรวาลมอบให้คุณดีๆ <laughs> มีแต่เงินมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวยดูแม่หมอหัวเราะคือไอ้ที่หัวเราะไม่ใช่อะไรแม่หมอก็อธิษฐานขอคลิปนี้ด้วยไงเราต้องอธิษฐานร่วมกันว่าได้ขอให้ได้คลิปนี้คุณจะเป็นเศรษฐีดี ถ้าเป็นผู้ชายคุณก็จะได้เศรษฐีนีหรือตัวคุณเองก็จะได้เป็นเจ้าสัวนะคะจะได้มั่งคั่งร่ำรวยมาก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 นะยศถาบรรดาศักดิ์ก็จัดเต็มให้กับคุณเลยเนาะ Knight of Swords ทุกอย่างจะมาแบบปุบปับทุกอย่างมาจะมาแบบ เหมือนคนถูกลอตเตอรี่อ่ะ ก็ได้มาก็ปุบปับมาบางทีคุณขายที่ที่ของคุณมีมูลค่า หมื่นล้านอย่างเงี้ยสมมตินะที่มีพันล้านหมื่นล้านปุบปับขายได้คุณก็รวยเป็นเศรษฐีละเนี่ยค่ะมันจะได้แบบปุบปับนะโชคชะตาได้แบบปุบปับโอ้ไพ่ Queen of Pentacles แม่หมอให้จบเป็นใบนี้ดีกว่าไหม คือเอาเป็นว่าจักรวาลจะมอบฐานะยศศักดิ์ความมั่งคั่งร่ำรวยโชคลาภวาสนาที่จะวนมาหาคุณและกลับคืนสู่คุณแบบจัดเต็มเลยนะคะอีกสักใบก่อนปิดท้ายแล้วกันเนาะ เปิดมาพร้อมๆกันอ๋อสามดาบในเรื่องของความรักในเรื่องของความรัก คุณอาจจะต้องเป็นผู้ที่เคยผิดหวังในเรื่องของความรักมานะคะรักอาจจะไม่ได้ คุณอาจจะไม่ได้ลงมาปรารถนาในเรื่องของความรักคุณอาจจะลงมาในเรื่องของบุญเรื่องของทรัพย์สินเรื่องของอำนาจเรื่องของการทำงานแต่คุณอาจจะไม่ได้เป็นผู้ที่ลงมาเพื่อต้องการความรัก นะหลายๆคนหรือคุณอาจจะต้องเป็นผู้ที่เคยอกหักเคยผิดหวังเคยเจอรักร้าว อีกสักหน่อยไหมอีกสักใบไม่รักมันจะดีไหมถ้าเป็นรักใหม่ โอ้สี่ไม้เท้าได้ อดีตถ้าคุณเคยผิดหวังในเรื่องของความรักมาคุณก็มีเกณฑ์จะได้รักใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วมีเกณฑ์ได้แต่งงานเป็นครอบครัวอยู่กันจนแก่เฒ่าได้คู่เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนนะอาจจะได้เจอแบบปุบปับแบบไม่คาดคิดก็ได้หรืออาจจะเป็นคนเก่าคนครั้งเก่าอดีตเก่าเก่าหรือคนในภพภูมิเก่าก็แล้วแต่นะ กลับคืนมาหาคุณนะคะ มาเป็นคู่ครองกับคุณอยู่ด้วยกันได้อย่างสุขสมนะ อันนี้คือหลายๆคนจะต้องผ่านความรักที่ผิดหวังในอดีตมาก่อนนะอาจจะเคยหย่าร้างก็ดีอาจจะ เจอรักสามเศร้าไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งอะค่ะและส่วนใหญ่นะคนที่ตรงตามคลิปนี้ส่วนใหญ่จะมีเซนส์มีจิตสัมผัสมีการปฏิบัติที่ค่อนข้างจะต่อเนื่องอะเป็นคนอยู่ในศีลในธรรมเลยค่ะคุณจะได้ดังใจหวังตามคลิปตามหน้าไพ่นี้เลยนะอ่ะสุขสมดังใจหวังตามคลิปแรนดอมนี้นะคะจักรวาลมอบโชคใหญ่จริงๆยศศักดิ์ฐานะอำนาจความพรั่งพร้อมความสุขบริบูรณ์ให้กับคุณนะคะก็รับพลังงานตามหน้าไพ่นี้ค่ะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ